นะคะหมูเด้งของเราน่ารักเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะ
เปิดเขาเขียวนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายณรงค์วิชชดช้อยผู้อำนวยการ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานเปิด กิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบห้า
มาได้เลยค่ะ คุณลุงซานต้าใจดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นผู้ส่งมอบความสุขนะคะให้กับ เด็กๆนะคะรวมถึงสัตว์ป่าของเราในของเรานะคะสามจุดกันสามจุดด้วยกันนะคะก็คือน้องคาปิบาร่านะคะน้องฮิปโปโปเทมนะคะวันนี้กิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year ของเรา
เออ ซานตาคลอสกับรักยมของเขา
รักยม
มาไล่ชื่อหน่อยเร็ว นี่กับเพื่อน
ตัวผู้สองตัวมันจะเด่นกว่า
อ่า ครับ ตรงไปครับตรงไป คริสต์มาสแจกชุดแรกเลย หมูมา หมูมาเร็วมา มา ตัว มาลูกมา มามามา มาลูกมา โรเวอร์มา
ป้อน
เรียกโรเวอร์ไปผ่านต้องเรียกรถถัง รถถังฝั่งชน
มานี่มา
มาโรเวอร์มา มาลูกมา ยอม
เพราะตอนนี้มันไม่ยอม มานี่